สวัสดีค่ะ สี่สูตรลับปรับนิสัยให้ถาวรนะคะ วันนี้มาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ทักทายกันมาได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยมาดูย้อนหลังก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวนี้น่าจะเริ่มเลยเนาะ โอเค ข้อแรกนะคะ ก็คือการที่เราจะปรับนิสัยเนี่ยเราอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นต่อเนื่องใช่ไหม หลายคนก็บอกว่าให้ทำต่อเนื่องกัน ยี่สิบเอ็ด วันอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่บางทีอ่ะแหมพลังที่เราจะทำให้มันเกิดแบบนั้นขึ้นอ่ะ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ มันก็ต้องมีเทคนิคกันเล็กน้อยเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้นีน่าก็ไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคแบบนี้ด้วย นีน่าก็ทำแบบทำไปแล้วก็เออพอมันทำไม่ได้ พอมันท้อแล้วก็เกิดความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยแบบเราไม่ดีหรือเปล่า ทำไมเราถึงไม่ขยัน ทำไมเราไม่อดทน แล้วก็แบบเกิดการต่อว่าตัวเอง ทำให้ยิ่งเหนื่อยยิ่งท้อ แล้วก็อยากที่จะหยุดไปอย่างตลอดกาลเลยนะคะ แต่ว่าพอได้มารู้เทคนิคนี้แล้วเนี่ย นีน่าก็สามารถประยุกต์ใช้กับการฝึกฝนในหลากหลายศาสตร์ หรือแม้กระทั่งศาสตร์ที่นีน่าเนี่ยเคยที่จะไม่ชอบ เคยที่จะมีบาดแผลในอดีต นีน่าก็เอาเทคนิคเหล่านี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะทำมันแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันมาได้เลยนะคะ ข้อแรกก็คือ role model ค่ะ การที่เราเนี่ยสามารถที่จะเลือก role model หรือคนที่มีแรงบันดาลใจ คนที่เราดูแล้วมันมีแรงบันดาลใจ มี inspiration กับคนนี้มากๆเลยเนี่ย เราก็จะรู้สึกเพลิดเพลินนะคะ ในการที่จะใช้เวลาอยู่กับเขา ใช้เวลาที่จะดูเขาเนาะ แล้วมันก็จะทำให้เกิดการซึมซับนิสัยโดยธรรมชาติเลย ยิ่งในยุคแบบนี้เนี่ย ยิ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เราสามารถเลือก role model ได้มากมายในอินเทอร์เน็ตที่เราชอบเนี่ย เลือกเองได้เลยนะคะ ข้อสองค่ะ ก็คือการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ อืม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย แล้วก็หลายคนที่เป็นคนขยัน เป็นคนตั้งใจอาจจะลืมสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ไปนะคะ นั่นก็คือทำให้ทุกๆกิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เรารู้สึก สบายๆชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบง่ายๆผ่อนคลายนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราสนุกแล้วก็อยากทำมันตลอดเวลาเหมือนกับเวลาที่เราเล่น Facebook ใช่ไหม เราเคยสังเกตไหมว่าทำไมเราถึงเล่น Facebook ได้ตลอดไม่เบื่อสักทีเนาะ พอทุกๆครั้งที่เราเล่นน่ะ เราสนุกเราชอบกับมันใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยทุกครั้งที่เปิดทุกครั้งที่ ทำมันอะสมองก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อสิ่งนี้มันทำให้เธอมีความสุข เธอก็จะทำมันอยู่ตลอด ดังนั้นเราก็เลยมีอาการแบบติด Facebook อะไรอย่างนี้เนาะ ดังนั้น ถ้าเราอยากที่จะปรับนิสัย อยากทำให้เราเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้น คล้ายๆกับว่าติดอย่างอื่นมากขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ติดหรอก เพราะว่าถ้าเราปรับนิสัยหลายๆอย่างพร้อมกันน่ะ มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย ไม่ได้เกิดอาการติดอะไรนะคะ นั่นแหละ ก็คือทำให้ตัวเองอ่ะชอบกับสิ่งนั้น ชอบในทุกๆโมเมนต์ ชอบในทุกๆบรรยากาศที่เราทำเนาะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากทำอีกเรื่อยๆโดยอัตโนมัติโดยเป็นธรรมชาติ แล้วก็ลืมไปเลยว่าโปรแกรมจะต้องทำ ยี่สิบเอ็ด วัน สามสิบเอ็ด วันอะไรเขาก็ไม่คิดแล้วนะคะ มันก็จะทำไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ข้อสามนะคะ ก็คือทำให้มันง่ายเข้าไว้ค่ะ หลายคนเนี่ยจะเป็นคนที่ขยันตั้งใจเนาะ ทำเยอะๆ เยอะๆ หนักๆเนาะ ซึ่งจริงๆอะถ้าถามว่าในเรื่องของจิตใจอะมันก็ดีแหละที่เราแบบเป็นคนมุ่งมั่นใช่ไหมคะ เป็นคนพยายาม เป็นคนมีความมุมานะอะไรต่างๆเนาะ แต่ว่าพอดีว่าสมองของเราเนี่ย ไม่ค่อยชอบเรื่องที่มันเยอะๆ ยากๆ หนักๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากที่จะปรับพฤติกรรมอะไรที่ ที่มันเป็นการปรับเปลี่ยนเนี่ย มันจะใช้พลังงานเนาะ สมองก็จะแบบ ไม่อยากทำเหนื่อย ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นลองหารสามดู หรือทำในระดับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย พอเราบอก เอ้ย เดี๋ยวทำสิ่งเนี้ย แต่เราทำแค่ปริมาณน้อยมากขนาดเนี้ย สมองก็บอก โอ๊ย ง่าย เดี๋ยวทำแค่นี้ก็เสร็จเลย เรียบร้อยเลย ง่ายมากเลยนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าเราจะปรับนิสัยการออกกำลังกายของเราใช่ไหม แต่ที่เราจะบอก โอเค วันนี้นะ โห ไปดูคลิปมาเขาออกกัน สิบห้านาที ยี่สิบนาที เราไม่ต้องเลย เราแบบ โอเค วันนี้ขอวิดพื้นสามที แค่นี้พอ แล้วสมมติละ สมองบอก ง่าย แค่นี้ง่าย เขาก็จะทำ มันก็จะเกิดการทำทันที ลงมือทำได้เลย แล้วเมื่อเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย ผลข้อดีของมัน อย่างการวิดพื้นหรือการออกกำลังกายเนี่ย มันมีข้อดีของมันอยู่แล้ว เราจะรู้สึกเองเลย ร่างกายเราจะรู้สึกเอง สมองเราจะรู้สึกเองว่า เฮ้ย มันสบายตัว มันรู้สึกแบบกระฉับกระเฉงมากขึ้น เวลาทำงานก็สนุกขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะอยากทำในปริมาณที่มากขึ้นเองนะคะ แล้วมันก็จะเกิดเป็นการทำต่อเนื่องได้ง่ายขึ้นเนาะ หรือบางทีแบบว่า อยากที่จะนั่งสมาธิอย่างเงี้ย แต่โหอาจารย์อาจารย์บอกให้สอนแบบสอนมา ห้านาที สิบนาที ชั่วโมงนึง ครึ่งชั่วโมง โอ้โห แต่ว่าเราอะทำแล้วมันแบบทำไปครั้งนึง หรือฝืนทำสักครั้ง สองสามครั้งเนี่ย มันก็ไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราอยากที่จะปรับนิสัยให้มันเข้าเส้นเราไปเลยอะ เราต้องเริ่มจากการทำน้อยๆ บางทีแบบหนึ่งเบื่อ สามสิบวินาที หนึ่งนาที แล้วก็ถึงเวลาหยุดต้องหยุดจริงๆนะครั้งแรกๆเนี่ย ถ้าบอกตัวเองว่า หนึ่งนาทีก็คือ หนึ่งนาทีแล้วหยุด สามสิบวินาทีก็ สามสิบวินาทีแล้วหยุดแล้วนอนเลย ไม่ต้องทำแล้ว อย่างเงี้ย แล้วก็ รักษาคำมั่นสัญญาของตัวเองอะว่าเราจะทำแค่นั้นจริงๆให้มันน้อยจริงๆให้บอกสมองว่าเฮ้ยงานนี้มันง่ายมากจริงๆนะไม่ต้องไปทำเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยสมองก็โอเคก็แค่สามสิบวินาทีก็นั่งไปใช่ไหมแต่เดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วอะมันมีผลดีอยู่แล้วเนี่ยยังไงอะเดี๋ยวมันก็จะได้เห็นแล้วมันก็จะรู้สึกอยากที่จะทำมากขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกอยากทำมากขึ้นเราก็ค่อยๆปรับขึ้นทีละนิดทีละนิดแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้วันแรกหนึ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีวันที่สองฟาดไปเลยอุ้ยอยากทำฟาดไปเลยสามสิบนะวันที่สามก็จะไม่ได้ทำอะไรเงี้ยนะคะก็คือให้ค่อยๆปรับค่อยๆปรับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการอะ เราต้องการนิสัยใช่ไหมเราต้องการให้มันติดตัวเราไปตลอดดังนั้นค่อยๆทำค่อยๆทำเนาะมันจะได้ทำได้ระยะยาวๆนะคะแล้วก็ข้อสี่เนี่ยก็คือการที่เรารู้จักที่จะให้รางวัลตัวเองเนาะการที่ให้รางวัลเนี่ยก็มีหลากหลายแบบไม่ได้มีการให้รางวัลด้วยเงินด้วยของอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นการดูหนังเรื่องที่เราชอบสักหนึ่งตอนหรือว่าสองตอนอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเออเป็นการ พาตัวเองไป ในที่ที่ตัวเองชอบสามารถทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบสามารถได้คำชื่นชมจากตัวเองอะไรแบบเนี้ยเขียนออกมาให้รางวัลได้คำขอบคุณจากตัวเองเวลาทำกิจกรรมเสร็จการที่เราให้รางวัลแบบนี้มันจะทำให้สมองของเราอะได้รับรู้ด้วยว่าเฮ้ยกิจกรรมเนี้ย confirm นะมันให้ความสุขจริงๆเนาะเพราะว่าหลายๆครั้งบางทีเราฝึกฝนไปเราอยากเป็นคนเก่งเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดแต่ว่าบางทีเราก็ฝึกฝนไปเราคาดหวังไว้สูงมากแล้วเราก็ทำไปแล้วเราพอมันไม่ถึงความคาดหวังของเราเราก็ต่อว่าตัวเองต่อว่าตัวเองอย่างเงี้ยจนมันทำให้สมองก็รู้สึกว่า งานเนี้ยคือถึงแม้จะทำง่ายทำแบบสนุกก็จริงแต่ว่าสมองก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานเนี้ยมันทำแล้วมันโดนว่ามันมันมีเคมีสารเคมีไม่ดีออกมาจากสมองสมองบอกไม่เอาไม่ทำดีกว่าเนาะก็ให้ลองเปลี่ยนเป็นการให้รางวัลดูให้คำชื่นชมให้การยอมรับให้กำลังใจตัวเองเขียนออกมาก็ได้นะคะหรือว่าให้ตัวเองได้ทำในกิจกรรมที่ตัวเองชอบมีรางวัลรองรับอยู่มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ปรับพฤติกรรมในระยะยาวของเราได้มากขึ้นแล้วมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนิสัยเลยแล้วเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนสิ่งสิ่งนั้นอ่ะเป็นเป็นเรื่องธรรมดาสมองก็จะไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราแปรงฟันอะไรเงี้ยเหมือนเราอาบน้ำคือเราไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องทำแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเนาะอันนี้ก็เป็นทั้งสี่ข้อนะคะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้เนาะเกี่ยวกับการปรับนิสัยก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะก็มาสั้นๆเนาะถ้าใครลองไปทำแล้วแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงติดขัดยังไงนะคะก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะก็ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย